คลิปนี้นะครับผมอยากจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆและน้องๆฟังเพื่อเกิดประโยชน์กับชีวิตนะครับ ชื่อเรื่องว่าชีวิตของคนชอบดื่มกับมรดกที่ไม่มีใครอยากได้ ชายหนุ่มคนหนึ่งมีชีวิตในวัยเด็กที่ไม่ค่อยดีนัก พ่อแม่ทิ้งให้อยู่กับคุณปู่คุณย่าและเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่ คือเขาเป็นคนหัวดี รับผิดชอบและรักดี ถึงแม้จะขี้เกียจบ้าง จึงทำให้มีผลการเรียนที่ดี และเอาตัวรอดชีวิตในวัยมัธยมมาได้ เมื่อเริ่มเข้าสู่มหาลัย เขาก็ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย เนื่องจากสภาพการเงินของครอบครัวไม่ดีนัก ในช่วงมหาลัย เขาได้สะสมประสบการณ์ การดื่มเหล้า การปาร์ตี้ การเที่ยวกับเพื่อน ดึกๆ อย่างสนุกสนาน จนเขาเรียนจบมหาลัย และชีวิตวัยทำงานของเขาได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพด้วยเงินติดตัวเพียง สองหมื่น บาท เพื่อมาหาโอกาสและอนาคตด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ต้นๆ ชีวิตเขาก็เริ่มดีอย่างรวดเร็ว สามารถผ่อนรถผ่อนบ้านด้วยตัวคนเดียว ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี เขาจึงมีความมั่นใจสูง สามารถใช้เงินได้ตามใจ ไม่ขัดสน จะดื่ม จะกิน จะเที่ยว ต่างประเทศ ในประเทศ สบายๆ จนวันหนึ่งเขาเกิดอุบัติเหตุ หลังจากการดื่มเหล้าหนัก จนขาดสติ และเข้าโรงพยาบาล ปรากฏว่ากระดูกหักและผ่าตัด หลังจากวันนั้นผ่านไปไม่ถึงปี เขาก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไต จากกรรมพันธุ์ที่ได้มาจากทางฝ่ายแม่ เขาก็มีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ต้องใช้ชีวิตที่ควบคุมไม่ได้ เลือกไม่ได้ จนถึงอายุ สามสิบเก้า ปี เขาก็ฟอกไตมาแล้วถึง เก้า ปี ฟอกแทบจะวันเว้นวัน ครั้งละ สี่ ชั่วโมง โดยที่ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า เขาได้ตระหนักถึงสุขภาพ อาหารการกิน การใช้ชีวิตอย่างถ่องแท้ว่ามันสำคัญขนาดไหน แม้เขาจะเป็นไตมีเหตุมาจากกรรมพันธุ์ แต่จริงๆ วันนี้เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องฟอกไตเลยก็ได้ หากเขาดูแลสุขภาพได้ดี และวันนั้นไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจากการดื่ม จนทำให้เขาต้องได้รับยาจากหมอกระดูก ทำให้มีผลไตเสื่อมเร็วขึ้นอย่างทวีคูณ ถ้าวันนั้นเขาตระหนักรู้และมีความรู้เหมือนวันนี้ ตอนนี้เขาคงยังได้ใช้ชีวิตที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ ได้ทำตามความฝันและสิ่งที่อยากทำอีกมากมาย และเรื่องตลกที่ไม่น่าเชื่อคือ หลังจากที่เขาคิดได้ ทุกวันนี้สุขภาพเขาแข็งแรงแทบจะบอกได้ว่าแข็งแรงกว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นโรคไตด้วยซ้ำ รู้วิธีคุมอาหาร รู้วิธีออกกำลังกาย รู้เรื่องอาหารการกินมากมาย และคิดว่าเรื่องสุขภาพใช้ชีวิตได้ถูกทาง ก็ตอนอายุ สามสิบเก้า ปี นิทานที่ผมเล่านี้นะครับ อยากจะเป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้เพื่อนๆที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง มีโอกาส มีความฝัน ตระหนักถึงเรื่องสุขภาพ ถึงเรื่องการดื่ม ถึงเรื่องการใช้ชีวิตให้ดีนะครับ ให้คุณคิดได้ตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าจะสายไปนะครับ จากเพจโรคไตแบบชิวๆ ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าชอบเรื่องที่ผมเล่าไหม เพราะมันเป็นเรื่องชีวิตของผมเองครับ